ครับวันนี้ให้ชมพระหลวงปู่ทวดครับ วัดช้างให้ฮะแต่ออกวัดเอี่ยมวรนุชครับ ปีศูนย์หก ครับ เนี่ย ปีศูนย์หกครับ ออกวัดเอี่ยมวรนุชครับเนี่ยครับ พระดูง่ายครับนี่รับประกันฮะ รับประกันแท้ตลอดชีพครับเนี่ยชมฮะ ครับ นี่ฮะ ครับหลวงพ่อเอี่ยมเอ้ยหลวงพ่อทวดครับออกวัดเอี่ยมวรนุชครับปี